สวัสดีคุณผู้ชมสาย obby สายปากัวทั้งหลายกันด้วยนะสวัสดีวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Easy Obby ไว้คุณผู้ชม คือแบบแบบนี้ครับมันเป็น map ที่ง่ายมากๆ
ดูจากชื่อนะ
จากที่ผมดูแล้วเนี่ยมันก็น่าจะง่ายจริงๆอะนะ เพราะว่ามันมีเลเซอร์ให้ข้ามแบบง่ายๆเลยคุณผู้ชมดูดิ คือถ้าเกิดเราใช้ shift lock นะครับ ไปแบบโคตรง่ายดูดิ <laughs> Easy Obby ของจริงนะครับแบบนี้ งั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มความท้าทายในคลิปนี้นะครับด้วยการที่ถ้าเกิดผมตายเนี่ยคือคลิปจะจบทันทีเลยเว้ยคุณผู้ชม คือจะไม่มีต่อนะครับจะตัดจบแค่นั้นเลย โอเค เพราะว่ามันแบบมัน easy เกินนะดูดิ อะไรเนี่ยคือใช้ shift lock ไปก็แบบง่ายๆแล้วดูดิ โอ้โหเดินแบบชิลจัดๆคุณผู้ชม เออตอนนี้ขอเอนหลังหน่อยนะครับคุณผู้ชมเกมแบบนี้มันเอนหลังเล่นได้ว่ะ Easy Obby สมชื่อเลยว่ะเอออันนี้คืออะไรเนี่ย เดินไปแบบง่ายๆแบบนี้เลย <laughs> เดินไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะเอออันนี้เอ้ยอันนี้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 คือไม่นับนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดผมตายตรงเนี้ยคือผมขอไม่นับนะเพราะว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่ดวงเว้ยคือเราต้องไปสีเหลือง ไปสีเขียว จำอยู่เพื่อนเอาไปสีฟ้าเอ่อ ไปสีแดงสวยงามครับโอเคอันนี้คือไม่นับนะถ้าเกิดมันมีไอ้พวกแบบเสี่ยงดวงผ่านมาอีกแบบเนี้ยนะ <laughs> คือมันต้องเสี่ยงดวงไงไม่ได้ใช้ฝีมือนะครับดันลูกบอลสุดจะง่ายสุดจะง่าย เรียบร้อยคุณผู้ชมอันนี้ก็เดินแบบชิวๆอ่ะถ้าเกิดเราใช้ shift lock นะครับมันเป็นอะไรที่ชิลมากนะ อันนี้รู้สึกว่าจะ อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้คืออะไร ไม่ตายใช่ไหมอึ๊บไม่ตายครับคุณผู้ชมวันนี้โอเคไป ไปครับผม ไปครับผมแล้วก็ไปครับผม คือด่านมันง่ายซะจนผมกลัวคุณผู้ชมเบื่อกันเลยนะครับ <laughs> คือเล่นในโทรศัพท์มือถือมันอาจจะยากใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้คือมันแบบ easy จัดๆเพราะว่าเราใช้ shift lock ได้ไงเราสามารถใช้ shift lock ได้นะครับผมโอเคไปไปรัวๆไปรัวๆว่ะ เฮ้ยผ่านว่ะ เฮ้ยผ่าน สีเหลืองเรียบร้อยผ่านโอ้ย <laughs> ผ่านด้วยคุณผู้ชมโอเคอันนี้เป็นพื้นตกเป็นพื้นตกโอเคผมยังไม่ตายเลยนะผมยังไม่ตายเลยนะเอาว่า ตัวนี้มันน่าจะเป็นไฟ อาร์ จี บี สวยงามเฉยๆป่ะ โอเคช่างมันนะครับตัวนี้แล้วก็เดินแบบเดินแบบ easy อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวประมาทเดี๋ยวประมาทลูก เดินแบบนี้แล้วก็ไปแบบนี้โอเคเอาว่าคุณผู้ชม ไม่หนูพี่ใช้ shift lock เลยผ่านมาแบบ easy นะจ๊ะโอเคผมไม่รู้นะครับว่าด่านนี้มันจะสิ้นสุดไปถึงไหนอะเพราะงั้นนะครับเราจะเล่นให้จบด่านคุณผู้ชมเราเล่นให้จบด่านเพราะว่ามัน easy obby ไงมันก็ต้อง easy สมชื่อใช่ไหมเอออันนี้โอ้โหอันนี้คือแบบ อะไรเนี่ยทำหน้าอะไรไม่เล่นเนี่ยโอ้โหง่ายเกิน <laughs> ปากโคตรดีโอเคเอ้ยเกือบไปแล้วง่ายเกินเกือบไปแล้วไงแล้วไปอันนี้มันอันนี้มันเริ่มเว้นระยะห่างเริ่มเว้นระยะห่างนะครับอันนี้ต้องมองข้างถ้าเกิดมองข้างแล้วมันจะกระโดดง่ายมากเว้ยคุณผู้ชมอันนี้ เรียบร้อยครับผมโอเคสำหรับเกมนี้นะครับมีคนเล่นแบบเกือบ สองหมื่น คนเลยนะผมถือว่าเยอะมากเลยนะเว้ยเกือบ สองหมื่น อ่ะ ก่อนหลังผมมานะครับถ้าเกิดใครกลัวความสูงก็อย่ามองลงไปข้างล่างเลยกันนะโอเค อันนี้เริ่มยากหน่อยนึงว่ะมันเล่นกับมุมมองนะครับอันนี้มันเริ่มเล่นกับมุมมองของเราแต่ก็ไม่ขนามือว่ะคุณผู้ชมโอเค เฮ้ยอันนี้ต้องมาชิดๆหน่อย มาชิดๆหน่อย ไปครับคุณผู้ชมครับ ไปครับอืมอันนี้เริ่มเริ่มมีอะไรเริ่มมีลูกเล่นเยอะเริ่มมีลูกเล่นเยอะมันเริ่มมันเริ่มหลอกตาจะไปให้มันหลอกตาได้เว้ยคุณผู้ชมมันก็เป็นแค่สี่เหลี่ยมธรรมดานะครับแค่มันหมุนโอเคอันนี้เปรียบเสมือนกับมีเลเซอร์อยู่ตรงกลางแล้วก็ใช้ step step โดด step เดิมอุ้ยต้องเบรกก่อนต้องเบรกก่อน คือคุณผู้ชมยังไม่หลับกันใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งหลับกันนะคุณผู้ชมอุ้ยโอ้โหแสงแสบตาจัดแสงเลเซอร์แสบตาจัดตัดเข้าโฆษณาเลยแล้วกันแว่นกรองแสง Ophtus แว่นที่ทำมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะมาพร้อมขาแว่นสุดบางเบาทำจากวัสดุโนวาอัลเทมบิดได้ไม่งอไม่หักแสงจากจอเป็นอันตรายต่อดวงตาใครจ้องจอนานๆต้องมีเอาไว้เลยนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Ophtus ใส่โค้ด PIGCEL ลดได้หนึ่งร้อยบาทด้วยนะเป็นไงโดนขายของไปคนละหนึ่งที <laughs> ตอนนี้ครับเราอยู่กับการเสี่ยงดวงอีกแล้วคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะเดินไปที่เออเมื่อกี้เรามาสีเหลืองแล้วใช่ไหมตรงที่เราเจอตรงนู้นอ่ะตอนนี้เราลงไปสีน้ำเงินบ้างนะครับ อือหือเรียบร้อย <laughs> ถ้าเกิดต้นคลิปไม่ทำข้อตกลงของคุณผู้ชมนะว่าตรงนี้ไม่นับคือเรียบร้อยไปแล้วนะ โอเคอุ๊ยอันนี้ก็ไม่ได้เหลืองนะครับแล้วก็เขียว อันต่อไปคือต้องได้แล้วปะ อันต่อไปต้องได้แล้วสวยงามนะคุณผู้ชม คือเขาน่าจะทำมาให้คนที่ฝึกเล่นออบบี้เล่นนะครับแบบเนี้ยถ้าเกิดผมเล่นในมือถือเนี่ยผมก็อาจจะตายหลายรอบเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าผมเล่นในมือถือผมว่าผมตายหลายรอบนะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือกระโดดเหรออุ๊ยอันนี้ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นทางต่างระดับครับคุณผู้ชมโอเคได้อยู่ได้อยู่อันนี้พื้นหายปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหอันนี้พื้นหาย <laughs> ไม่ได้พื้นหายแต่ว่ามันเป็นทางต่างระดับเหมือนกันโหมันหลอกตามันหลอกตาอันนี้ก็ต้องเอียงมาสักประมาณตรงนี้อ่าเราก็กระโดดไปรัวๆเราก็จะไม่โดนอะไรแล้วครับเราก็จะ ไม่โดนอะไรแล้วครับผมสวยงาม ไปวะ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  รัวๆว่ะคุณผู้ชมไม่มีอะไรหยุดผมได้ไม่มีอะไรหยุดพิกเซลคนนี้ได้ เพื่อนถ้าเกิดนายเดินตามเรามาอย่างนี้เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนนายจะพาเราตายเพื่อนเออคุณผู้ชมมันจะพาผมตายไอ้คนนี้เยอะเยอะถ้าเกิดมันเดินนำผมคือผมร่วงแน่ ข้างหน้าเส้นชัยแล้วว่ะคุณผู้ชมผมเพิ่งเห็นเอาว่าคุณผู้ชมครับเรา mission complete แบบง่ายดายว่ะคุณผู้ชม easy obby ของจริงว่ะตามชื่อว่ะโอเคไปแล้วครับไปแล้วคุณผู้ชมเมื่อเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันก็จะเจอกับ เรามาแช่ออนเซ็นให้มันหายเหนื่อยกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชม อืมถ้าเกิดมีสาวๆมาเคียงข้างเนี่ยมันคงจะดีไม่น้อยเลยนะ โอเคมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างครับเมื่อเรามาถึงตรงนี้มีชิงช้านะครับมีชิงช้าเล่น <laughs> กูนั่งได้ไงก่อน <laughs> ตูดลอยแบบนี้เออแล้วตรงนี้ก็คือ speed นะครับอุ้ย speed หนึ่งจัดเลย speed ห้า speed สิบ normal speed โอเคโอ้โหอันนี้คือแบบ double fast very fast ปีดเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหแต่งตัวแต่งตัวมั่วซั่วหมดแล้ว